ก้นดำ ขาหนีบดำ ทำยังไงดี ปัญหาใกล้ตัวของหลายคนนะคะ จริงๆ อันเนี้ยมันส่วนใหญ่และส่วนหนึ่งเกิดจากกรรมพันธุ์ก็คือเหมือนกรรมพันธุ์เรามาเป็นยังไงอะมันก็มีแนวโน้มที่จะเป็นอย่างนั้น แล้วก็ประกอบกับการที่บริเวณนี้อาจจะเป็นบริเวณที่มีการเสียดสีเนอะบางทีเราใส่กางเกง มีการรัดอะไรอย่างเงี้ย ยิ่งเสียดสีมีการอักเสบมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอ่อมันก็อาจจะทำให้กระตุ้นเม็ดสีให้มันดำขึ้นได้เหมือนกันนะคะ การดูแลทำยังไง ถ้าเกิดว่ามันกวนใจมากจริงๆค่ะ เราสามารถใช้พวกตัวยาที่มีฤทธิ์ whitening หรือลดเม็ดสีอะค่ะ ทาตรงบริเวณนั้นได้นะคะ ใช้พวกยาแบบ whitening อะไรอย่างเงี้ยแบบผลัดเซลล์ก็ได้ค่ะอ่อนๆเนาะ ทาเพื่อปรับสีผิวให้มัน smooth แล้วก็เรียบเนียนขึ้นได้ค่ะ แต่ว่าก็อย่าไปคาดหวังว่าแบบมันจะขาวเหมือนหน้าอะไรเงี้ยนี่ก็เกินไป แล้วก็สิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งคือ อย่าไปขัดแรงๆเนาะมันเป็นบริเวณบอบบางบางคนบางคนเอาหินขัดเท้าไปขัดอันนี้ก็โหดเกินเนาะเออแรกๆมันเหมือนจะขาวค่ะ แต่พอมันเกิดการอักเสบซ้ำไปซ้ำมามันจะดำขึ้นนะคะ แล้วก็อย่าไปใช้ครีมแปลกๆ โดยเฉพาะครีมที่มีสารสเตียรอยด์ค่ะ พวกสารสเตียรอยด์มันจะทำให้เหมือนขาวขึ้นชั่วคราว แต่ในระยะยาวคือบรรลัย เพราะจะกลายเป็นลายแตกลายงา เป็นแบบแผลเป็นแตกลายงา จากผลข้างเคียงของสเตียรอยด์อันนี้หนักกว่าเดิมอีกค่ะ